สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรมทำดนตรี GarageBand นะครับ ซึ่งโปรแกรมการทำดนตรีนี้ก็ มีลักษณะที่คล้ายๆกับโปรแกรมอื่นๆนะครับ ท่านที่ใช้โปรแกรมอื่นก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม GarageBand ขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาในโปรแกรมล่าสุดนะครับที่เราใช้งานไปสักครู่ ก็แจ้งเตือนนะครับว่า Audio Interface ที่เราใช้ไปก่อนหน้านั้นไม่มีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมใช้ไมโครโฟนยี่ห้อ Samson นะครับ แล้วตอนนี้ผมถอดไมโครโฟนออกไป ใช้ไมโครโฟนของ macbook นะครับ เพื่อสะดวกในการ ใช้งานนะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ แล้วทีนี้นะครับเปิดงานใหม่ ซึ่ง ก็จะมีให้เลือกว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ลักษณะที่โปรแกรมเขาแนะนำมานะครับ เป็นสไตล์การทำเพลงต่างๆ ว่าเราจะเอาแบบไหนบ้าง ก็สามารถลบหรือเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ผมจะลองใช้แบบว่างนะครับครับ อันนี้ทีนี้เราจะเลือกในการทำเพลงเอาแบบสไตล์ของผมก็แล้วกันนะครับ ผมจะทำเพลงเอาก็จะเอากลองก่อน ง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือเอากลอง เลือก อันนี้ก็ล็อกนี่ก็ alternative ครับ เดี๋ยวจะเรา จังหวะง่ายๆก่อนนะครับทำคลิกตรงนี้นะครับ หน้าต่างก็จะยาวขึ้นนะครับ มาเลื่อนแถบ ตัวนี้ออกไปให้มันมีเลขหนึ่ง สอง สามอย่างน้อยก็ให้หนึ่ง สอง สามนะครับ ตรงนี้ ลากมา ก่อนนะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้นี้ กลองก็จะเข้าเลยนะครับ เพราะว่าโดยโดยปกติแล้วเราจะไม่ให้กลองเข้าแบบนี้ เราก็จะลากมาตรงนี้ก่อน แล้วค่อยคลิกว่าจะให้กลองเข้า สอง หรือเข้าสามก็ได้นะครับ มันก็จะโซโล่ฟินกลองเข้ามาก่อน ครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะ Copy วาง ครับ ลากมา ครับ เอาประมาณนี้ก็ได้นะ เมื่อกี้ก็คือ ลืมบอกไปนะครับว่ากด Copy นะครับ Copy แล้วก็คลิก Edit Page นะครับวาง ถ้ามันติดตรงนี้นะครับ ไปไม่ได้ก็มาคลิกคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนตัวนี้ออกไปอีก ตรงรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม แล้วก็มาเลื่อนออกไปนะครับ ไม่งั้นมันก็จะหยุดที่นี่นะครับ วาง แล้วเรามาเพิ่ม แท็กเสียงคีย์บอร์ด ถ้าเรามีเปียโนนะครับ พอดีผมใช้ใช้เปียโน ยู เอส บี นะครับ เป็นก็จะสามารถเล่นไปด้วยได้นะครับ หรือเราจะคลิกเลือกก็ได้ครับ สมมติว่าตรงนี้มันก็จะมีเสียงต่างๆ ซึ่งเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกครับ ครับ อันนี้ก็คือผมกดที่เปียโนข้างนอกผมนะครับ มันก็สัญญาณเข้า หรือถ้าเราไม่มีเปียโนข้างนอกนะครับ เราเราสามารถใช้คีย์บอร์ดของเราเป็นเสียงเปียโนได้นะครับ โดยมาที่ Windows นี่ครับ นี่ครับ บวกข้างล่างเป็นตัวเลือก Octave นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ กด Command นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็มาที่กรรไกรนะครับ นี่ครับ เราก็สามารถที่จะป้อน Command คลิก มันก็จะไปได้เหมือนกันครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลบออก แต่ผมไม่ถนัดนะครับแบบนั้น ผมจะใช้คีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวจะลองอัดดูนะครับ สอง สาม สี่ถ้าเราจะใส่เบสนะครับ เราก็เพิ่ม track เข้าไปนะครับ new track การใส่เบสก็ไม่ได้ สมมุติว่าถ้าเราจะใส่เบสสดนะครับ ก็คลิกที่กีตาร์นะครับ ถ้าจะใส่เบสสดนะครับ มันจะมีให้เลือกเอฟเฟกต์เสียงเบสอยู่ครับ หรือถ้าเราจะใส่เบส MIDI นะครับ ก็มาเลือกตัวนี้นะครับ ผมจะใส่เบส MIDI นะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ครับ เบสมันมีไม่เยอะครับ ข้อเสียของตัวนี้ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หยุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เปียโนหรือว่าเบสนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ไข แต่งเติมแก้ไขเข้าไปได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามัน อันนี้นะครับ มันเหลื่อมๆอยู่ ก็คลิกขวานะครับ คลิกขวา คลิกสองนิ้วนะครับ select all แล้วก็ตัว Q นะครับ มันก็จะเลื่อนให้นะครับ แล้วเราค่อยมาเปิดเช็คดูว่ามันมีครับเบส Q อันนี้ผมไม่ชอบเสียงนี้ครับ เพราะว่ามันมาโดยอัตโนมัติ ก็ถ้าสมมติว่าคลิกตัวนี้แล้วไปคลิกวาดนะครับ มันก็จะเป็นเสียงเมื่อกี้เรามาเลือกครับ เลือกตัวนี้แล้วก็มาคลิก ลาก ให้มันยาวได้ครับ ฟัง สมมติว่าตัวนี้มันไม่ถูก โน้ตตัวนี้ไม่ถูก เราก็ลบออก ครับ ลบออกได้
เคาะไปไม่ได้ยิน
ได้ปั๊บ
พูดทำไม ไม่ได้อัดเหรอ
อัดอยู่ครับ เสียงสดจากกีตาร์หรือเสียงร้องนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเพิ่ม track เข้าไปอีกนะครับ New track จะเอาเป็นเสียงกีตาร์ใช่ไหมครับ ถ้ามี Audio Interface ก็สามารถเสียบต่อได้นะครับ ผมจะใช้ไมค์ไมค์ของโน้ตบุ๊กนี่แหละ อัดเสียงเข้าไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราใส่หูฟังนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะได้ยินเสียงเสียงกีตาร์ของเราผ่านเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ ครับ ถ้าอัดเสียงผ่านไมค์เข้าไปก็ต้องมาเลือก อันนี้มันยังจำอันเก่าอยู่ครับ ไมค์อันเก่าอยู่ เรามาเลือกไมค์ตัวใหม่ ไมค์ตัวนี้ไม่มีแล้วถอดไปแล้วครับ มาเลือกไมค์ macbook ครับ โอเค เดี๋ยวลอง in เพิ่ม track เข้ามาใหม่ครับ new track ใหม่ เอาตัวนี้ดู ครับ มาแล้วครับ เอาแบบธรรมดาครับ เพราะว่าอันนี้อัดเข้าไมค์ของ macbook ครับ ใช้กีตาร์โปร่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ก็คือตอนนี้ผมใช้โปรโปรแกรมบันทึกเสียงหน้าจอนะครับ เสียงทุกอย่างมันก็เลยมาเข้าในแท็กนี้หมดนะครับ มันก็ต้องใช้หูฟัง แต่คลิปนี้ยังไม่ได้เอาหูฟังมา เดี๋ยวจะลดเสียง ลดเสียงของในเครื่องลง ลดเสียงในเครื่องลงนะครับ เพื่อให้ได้เสียงกีตาร์บันทึกไว้พอให้ได้เข้าใจเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองฟังดูว่ามันเป็นยังไง ตัวรูปหูฟังก็คือโชว์เฉพาะ track นะครับ โชว์เสียงเฉพาะ track สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวส่งท้ายต่อท้ายสมมติว่าเพลงของเราเอาประมาณนี้นะครับ สมมติว่าเพลงของเราประมาณนี้ แล้วก็มาคลิกช่อง mix ครับ เพิ่ม track Master Track นะครับ ใช่หรือเปล่า โชว์ Master Track ครับนี่แหละ เราก็มาเลือกเอาว่าเราชอบสไตล์ดนตรีสไตล์แบบไหนครับ มาลองคลิกฟังสไตล์ ฮิปฮอป แจ๊ส ป๊อป ถ้าเราชอบแบบไหนเราก็เลือกเอานะครับ แล้วเราค่อยไป แต่เราก็สามารถที่จะปรับแต่งต่อไปได้อีกนะครับ อันนี้ อี คิว นะครับ อืม อี คิว นะครับ อยากดูรูปแบบของ อี คิว นะครับ ก็คลิกเลือกตรงนี้ได้ครับ ก็โชว์เป็น สมมติว่าเพลงมันจบที่ อันนี้มันเกินมา เกินมาสมมติเราเอาจบแค่นี้นะครับ เราก็มาเลื่อนนะ เลื่อนตัวนี้ไปนะครับ เลื่อนอะสามเหลี่ยมตัวนี้ไป ไม่ไปง่าย มานี่ แบบนี้ เลื่อนมาสุดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เราค่อยมาแปลงไฟล์นะครับ ก็คือมาที่แชร์ไฟล์ครับ Export Song to Disk นะครับ ตั้งชื่อ เพลงทดสอบ อันนี้เป็นเป็นคลิปแรกที่ผมจะสอนการใช้งานโปรแกรมทำเพลงนะครับ ซึ่งมันก็ตะกุกตะกักพอสมควร อันนี้ก็คือเราสามารถแปลงไฟล์เป็นได้ก็คือ WAV หลักๆที่ผมแนะนำก็คือ WAV กับ เอ็ม พี สาม นะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะเอาไปใช้งานต่อ เช่นจะเอาไปใช้ในการตัดต่อภาพตัดต่อทำเป็น music ผมแนะนำให้ทำเป็น WAV ก่อนนะครับ เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับ เพลงทดสอบก็อันนี้ก็ดูว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่ music แล้ว ไม่ใช่ว่าคลิกคลิกคลิกแล้วก็ X เปิดเลยพอพอจะไปหาเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะครับ ผมเองก็เคยเป็นต้องมาจำก่อน นี่ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็มาครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ตามมาฟัง music ไหนเนาะเพลงทดสอบนี่ครับ เพลงทดสอบ ขอจบการบรรยายแค่นี้นะครับ ไว้ติดตามใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเพิ่งทดสอบการใช้โปรแกรมในการบันทึกหน้าจอเป็นครั้งแรกเช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ไว้คลิปต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้มากที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ